มีคนบอกไว้ว่าชีวิตคือการเดินทาง เพื่อหาบางอย่างเติมเต็มชีวิต ผมคิดว่าจริงนะ เพราะทุกๆครั้งที่ผมเดินทาง ผมจะได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆเสมอ
เจี๊ยบบอกเจี๊ยบก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆหน้าตาอาจจะดูดุแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร เจี๊ยบชอบความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะแล้วก็รักการท่องเที่ยว การได้ไปท่องเที่ยวอ่ะมันเป็นการผ่อนคลายทำให้เรารู้สึกสบายใจ
ก็เจอกันตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้น ก็ครั้งแรกที่เจอก็เห็นเขาเป็นคนนิสัยออกห้าวๆออกทอมนิดๆ
แวบแรกที่เห็นแจ็คเลยอ่ะคือแบบเป็นผู้ชายตัวเล็กๆผอมๆหน้ามีสิวคือ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
และคอยจะหลบสายตา ฉันเอง
จนกระทั่งมาม.ปลาย เราก็ได้รู้จักได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
เริ่มเข้ามาคุยกันมีกิจกรรมของที่โรงเรียน
มันก็ทำให้ผมได้ใกล้ชิดและสนิทกับเธอมากขึ้น มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกดีๆที่ผมมีให้กับเธอ
และต่อจากนี้ เราอาจไม่ได้พบ
แต่ก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบตกลงปรงใจเป็นแฟนกันก็คือคุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็คุยกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบม.ปลายคือเจี๊ยบเรียนปวส.เราเรียนมากขึ้นเป็นระยะเวลากว่า2ปีที่ทำให้เราต้องห่างกัน
คือความรู้สึกจริงที่เกิดจาก
คือหลังจากที่เรียนจบปวส.คือมีเพื่อนแนะนำว่าไปสอบชิงทุนไหมเผอิญไปสอบได้ที่เดียวกับที่แจ็คเรียนคือเป็นที่ม.ธุรกิจบัณฑิต
ผมก็เซอร์ไพรส์สิครับ แต่ก็แอบดีใจนะ ที่เราได้มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงที่เจี๊ยบเข้ามาก็คือแจ็คก็อยู่ในช่วงของปี3เรียนค่อนข้างหนักแล้วเจี๊ยบก็ได้เข้ามาช่วยแจ็คติวหนังสือ มันเป็นช่วงที่ทำให้เราได้มาสนิทกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้น
อย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
ช่วงเวลาแห่งความสุขอ่ะ มันผ่านไปเร็วเนาะ ไม่นานเราทั้งคู่ก็เรียนจบ แล้วด้วยหน้าที่การงานก็ทำให้เราต้องห่างกันอีกครั้งหนึ่ง
ทางผมก็ได้กลับไปทำงานอยู่ที่บ้านเกิด จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้มีโอกาส จากทางบริษัทแสนสิริ ได้เรียกผมเข้าไปทำงาน มันก็ทำให้ผมได้กลับเข้าไปทำงานที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
แจ็คก็รู้ว่าเจี๊ยบอะกำลังมองหางานใหม่ก็เลยโทรเข้ามาชวน เจี๊ยบก็เลยไปลองสมัครดู ปรากฏว่าได้ ก็เลยได้เข้าไปทำงานที่บริษัทเดียวกัน มันเป็นครั้งที่2แล้วเนาะที่เราได้มาเจอกันอะไรเงี้ย ซึ่งคือคนเราจะได้มาเจอกันอีกครั้ง จะเรียกว่าไงอะ บุพเพเหรอ มันก็ ไม่รู้เหมือนกันดี
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้ผมกับเจี๊ยบได้กลับมาพบกัน ซึ่งผมรู้สึกว่าผมจะไม่ยอมให้สิ่งใด มาพรากเธอไปจากผมอีก และในวันนี้ ผมจึงตัดสินใจ ขอเธอแต่งงาน
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
เราก็คบกันมาประมาณ15ปีแล้วฮะก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องขอเขาแต่งงานพอดี มันเป็นช่วงจังหวะที่เขาไปทำงานที่ภูเก็ตเราก็เลยคิดว่าช่วงเวลานี้แหละที่เขาไม่อยู่เราจะทำไงให้เขากลับมาแล้วเซอร์ไพรส์เจี๊ยบ เล่าต่อ
ก็วันนั้นหลังจากที่กลับมาจากภูเก็ตของเราก็เยอะนะทั้งกระเป๋าทั้งเอกสารเดินออกมาจะขึ้นรถเอากระเป๋าอะยกขึ้น กระโปรงหลังแต่เขาก็แบบไม่เป็นไรหรอกกระโปรงหลังมันเต็มแล้วยกขึ้นข้างหน้าก็ได้ด้วยความเหนื่อยก็ยกขึ้นข้างหน้าก็ได้อะจนถึงบ้านไม่ได้สนใจอะไรก็ลากกระเป๋าขึ้นมาอะไรเงี้ยพอ ไขกุญแจเข้าบ้านแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยผมลืมของเดี๋ยวลงไปเอาของก่อนเจ๊ก็ขึ้นมาไขห้องคนเดียว พอเปิดไปมันก็เป็นแบบ รูปเก่าๆที่แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยก็แบบแปะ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 หน้าบ้านมีความแบบขอแต่งงานก็แบบเอ้ยซึ้งแบบเซอร์ไพรส์ ก็แบบรู้สึกดีแบบนี่เขาไม่เคยทำให้เราเขาก็ขึ้นมาพร้อมกับของขวัญอะไรเงี้ยซึ่งเราบอกว่าเราอยากได้อะไรเงี้ย เขาก็แบบซื้อมาให้เราอะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบ ก็เลยตัดสินใจอะไรเงี้ยแต่งงาน โอเค เจี๊ยบก็อยากจะบอกว่าเจี๊ยบก็ขอบคุณนะที่คอยดูแลระหว่าง 15 ปีที่ผ่านมา อาจจะแบบไม่ดีมากอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็มีทุกวันนี้ ก็ขอบคุณแล้วกัน
แต่ก็จะขอบคุณเจี๊ยบเหมือนกันที่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน อยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ยช่วยแก้ปัญหาด้วยกันมา ก็ ต่อไปเนี้ยแต่ก็จะสัญญาว่า จะดูแลเจี๊ยบให้ดีที่สุด ก็จะรักเจี๊ยบ ตลอดไป
ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวจนเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน